มาแล้วจ้ารถเข้าใหม่การบอกเลยนะ คันนี้อยาก present มากเพราะอะไรรู้ไหมคะ Toyota Commuter แต่งไปเกือบล้าน แต่งอะไรบ้าง มาดู นี่ เห็นไหมข้างหน้า เขาแต่งน่าจะคล้ายๆกับ มาเจสซี่ลูกค้า อันเนี้ยข้างหน้าที่แปลงหน้านี่คือ 200,000 กว่าบาทแล้วนะ แต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ตรงนี้จ้า แต่ต้องบอกก่อนนะยังไม่ได้ล้างนะลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าแบบโอ้ยคุณการทำไมมันเคอะต้องบอกเลยนะคะว่า คันนี้ปี 2023 ไมล์40,000 เองจ้า ไมล์น้อยมาก ไฮไลท์ไหมมา นี่ แดนเซอร์อยู่ไหน นี่ นี่เลยค่ะ ไม่ต้องไปแต่ง VIP แล้วนะจ๊ะ เพราะว่าคันนี้แต่งมาให้แล้ว ในห้องโดยสารนี่คือ โอ้โห น่าจะ 5-6 แสนได้เนาะอ๋อเต้นโชว์หน่อยค่ะ นี่ บอกเลยว่าชอบไม่ชอบให้ดูแดนเซอร์เรา นี่ โชว์รถหรือโชว์คนเต้นดี น้องลิต้าโชว์หน่อยค่ะ นี่เลยนะ บอกเลยว่า ใครอยากได้และประตูจะเป็นประตูไฟฟ้าด้วยนะคะ สีขาวนะ ถ้าล้างแล้วไม่เขอะแบบนี้นะลูกค้าแล้วได้ยางใหม่ปี 2025 ด้วยจ้า และฝาท้ายปกติจะเป็น เขาเรียกว่ามือปิดใช่ไหมคะ แต่นี่ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วด้วยนะ เป็นไง โอ้โห ตึ้มๆไหม โอ้โห ชอบไหมคะลิต้าชอบไหมลูก ชอบไหมลูก ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อ๋อ ชอบเหรอ โอ้โห เฮ้ย แต่สวยมาก VIP สุดๆ การถึงได้บอกว่าลูกค้าท่านใดที่หาคอมพิวเตอร์นะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะจ๊ะ เพราะคันนี้แต่งมาให้เกือบล้านแล้วนะ นี่ลูกค้าดูเลย สวยมาก ตัวแม็กก็แต่งเนาะ แม็กแต่งด้วยและยางปี 2025 กันไปด้วย คอมพิวเตอร์จะมีประตูฝั่งเดียวนะลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าจะแบบคุณการประตูหายไม่ได้หายนะคะ มีประตูเปิดฝั่งเดียวนะ โชว์เลขไมล์ โอ้โห วันนี้นี่คือเข้าไปในห้องโดยสารไม่ได้เลยนะ เสียงเพลงนี้ตึ๊บตับตึ๊บตับเลยนะ แล้วให้ดูข้างหน้าโหสวยอะหน้าจอใส่เพิ่มเนาะก็คือแต่งเพิ่มทั้งหมด เจ้าของเดิมเขาบอกว่าแต่งมาเกือบล้าน คันนี้มือเดียวจากป้ายแดงนะคะ ไมล์น้อยด้วย 40,000 แต่งทั้งคันนะลูกค้าสวยมาก ต้องบอกเลยว่านึกถึงตอนที่เราไปเที่ยวสิ รถแบบนี้นะ อ่ะดูห้องเครื่องและคันนี้นะคะบอกเลยว่า สวยมากไม่มีไขน็อตนะ นี่เดิมๆ โอ้โห ถ้าเปิดนี่คือ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เลยนะ นี่การยกให้ดูเลยนะคะ ห้องเครื่องแบบสวยมากนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าเฮ้ยห้องเครื่องแบบทำไมเก่าไม่ได้เก่านะจ๊ะ เพราะว่ายังไม่ได้ล้างนั่นเองนะ นี่ คือต้องบอกลูกค้าก่อนว่า จริงๆ หน้าเนี้ยไม่ใช่หน้าของ Commuter นะคะ แต่อันเนี้ยเขาแปลงหน้ามาเพื่อที่จะให้เหมือนกับมาเจซี่เนาะที่การอธิบายไปตอนแรก มันจะดูดุดันขึ้น ทะเบียนนี้ไม่ได้ให้นะคะ เพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้ แล้วเขาใส่ระบบกล้องรอบคันมาด้วย โอ้โห เป็นไง การต้องบอกก่อนนะ คันนี้ จะบอกว่าให้ใครดีสำหรับลูกค้าที่อยากซื้อรถให้ครอบครัวเนาะหรือลูกค้าที่จะทำรถเช่านะคะ สมมุตินะคะ ลูกค้าซื้อคันนี้ ปกติป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้าน ไม่มีแต่งนะ แต่วันนี้การบอกเลยว่าแต่งไปเกือบล้านให้ถึงบอกเลยว่าคุ้มจริงนะคะ คันนี้ไม่คุ้มตรงไหนนะ การบอกเลยว่าใครที่กำลังหารถเช่าอยู่ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้ว มาดูคันนี้ โชว์อีกสักรอบหนึ่งอยากให้ดูแบบแดนเซอร์เรา เอ้ย อีกอย่างหนึ่งมีไมค์ด้วยเอาร้องเพลงโชว์หน่อยค่ะ โอ้โห มีไมค์ด้วย เป็นยังไงล่ะ มันเด็ดตรงนี้แหละ เด็ด เด็ดตรงแบบตัวโชว์เรานี่แหละ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้นะ การบอกเลยว่าเราจัดมาให้แล้วเอาใจลูกค้าจริงๆนะ บอกเลยว่าแต่งไปเกือบล้านของจริง